สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม เฮ้ย Roblox Map Sword Warrior นะครับ ก็ มีการอัปเดตช่วงเย็นนะ น่าจะประมาณ 5 โมงนะครับ 5 โมงครึ่งมั้งช่วง 6 โมงประมาณนี้ ผม ก็ อยู่ไกลจอครับ ไม่ได้อยู่หน้าจอนะ เอาเห็นมันหลุด ก็เลยลองไปเช็คดู ปรากฏว่า shutdown อะไร shutdown developer อะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนผู้พัฒนาก็คือคนทำ map นั่นแหละครับ กด shutdown แพบกด shutdown map หรือเซิร์ฟเวอร์นี่แหละครับ ก็เลยแบบหลุด ก็เลยเข้าไปดู เอ้า อัปเดตใหม่เท่านั้น ผมนี่เซ็งเลย เพราะแต่ก่อนอ่ะผมจะ <laughs> ใครนี่ ทำไมตัวละครผู้หญิง ผู้ชายเล่นแต่ตัวละครผู้หญิงอะจำได้เหรอ <laughs> อัพวิ่งเร็ว ฮีโร่เทพทูด้วยผมไปดูกับเขาอยู่ อ่ะ มาต่อครับ คือ ถึงไหนล่ะ ผมมีตังประมาณเนี่ย100นะครับเนี่ย100 B อ่ะ มันจะเป็นว่าพันล้านมั้ง100คือถึง120อ่ะ ผมไปสุ่มดาบที่ดาบน้ำแข็งอ่ะ เกือบ เหลือ5มั้ง เหลือ5เหลือ10นี่แหละ เมื่อวาน ปรากฏว่าอัปเดตซะงั้น เซ็งเลย เปิดโลก5แล้วครับ Dark Castle ก็เลยแบบ โอ้มีงบ ไม่มากพอที่จะไปสุ่มดาบที่โลก5นะครับ แต่เดี๋ยวจะไปสุ่มให้ดูครับ แบบ sample ให้ดู <laughs> นี่แหละ ก็ มีอัปเดตเรื่อง นี่นะครับ ตามนี่เลยครับ โลก5เปิด 13 ดาบใหม่ก็น่าจะเป็นดาบ ของโลก5นะครับ ที่ต้องไปสุ่มเอา ผมว่าอย่าไปสุ่มเลยครับ ผมสุ่มเป็น 100M แค่ไอ้ดาบแดงที่ผมเคยเปิดได้อะ ยังไม่ได้เลยครับ จากโลกหิมะ นั่นแหละ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าอยากไปวัดดวงดูก็ลองไปดูได้ครับ แล้วก็ ไอ้นิวอันนี้คือเลเวลน่าจะเป็นการเจาะนะครับ คือแปลเป็นไทยอ่ะ เพราะว่าผมได้ลองไปกดดูแล้วครับ แต่ผมยังไม่เข้าไปเล่น ปรากฏว่าก็แบบว่าปลดล็อกการเจาะนะครับ ถ้า จำไม่ผิดนะครับ New Master Level แล้วก็ เปลี่ยนรูปแบบ เท่าที่สังเกตได้นะครับ EXP เอ้า ทำไมเป็นขาดไปเงี้ย รูปแบบพวกฟอนต์ตัวเลขหรือ อักษรนะครับ เหมือนมีการเปลี่ยน ก็จะประมาณนี้นะครับ อัปเดต 1.72 แล้วก็ unlock นี่ครับ get รางวัลอันนี้ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ error bug โลก3โลก4เดี๋ยวจะ ลองเข้าไปนายเจาะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมไปเลย มาอ้าวลืมเปลี่ยนฮีโร่ เดี๋ยวดูก่อนครับ ก็ จะเอาตัวไหนดี ไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่าเอาฮิวไปก่อนแล้วกันเอามีอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้เก็บไว้ก่อน เอาตัวไหนดีนะ เอา เลือดเอาวิ่งเร็วก่อนไป Titan Speakerman ไป เอาผมยังไม่ได้รี status นะเป็นแบบ status เก็บเวลอยู่ครับ ไม่เป็นไรครับนี่ครับนายเจาะ ปลดล็อกแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับตอนนั้นมันตัน คราวนี้ผมโอ้น่าจะนานเนี่ยครับก็สามารถกดเข้าไปร่วมได้ผมก็ จะอัพแล้วเดี๋ยวผมกดเข้าไปร่วมไป สักอันหนึ่งนะครับ ดูซิจะเป็นยังไง ปึ๊บ รูปแบบเหมือนเดิมครับดูซิตีหนักไหมตีตีดิ ตีอู้อู้หนักหนักอยู่ครับ โอ้ดีนะอัพเลือด 8K ตายตายเข้ามา ถามว่าควรทำไหมควรมาทำนะครับควรแบบถ้าเราเลเวลสูงๆใช่ไหมครับมาเคลียร์ให้หมดเลยครับ เพราะว่ามันจะช่วยทั้งเพิ่มเลือดและการตีแรงนะครับ ปลดล็อกตรงนี้แล้วก็เข้ามาทำได้นะครับ แสดงว่าปลดล็อกแล้ว เอ๊ะผมก็ลืม อันนี้เข้าน่าจะเป็น Attack นะครับเพิ่มเข้ามาตี อันนี้คือผมอัพเลือด 80,000 แลกได้หรอ แล้วก็เพิ่ม Attack นะ นี่เรียบร้อยครับ เด็ด ใช่แล้วครับผมเอาเข้าร่วม Attack นี้น่าจะได้ยาวๆครับก็จะประมาณนี้ นายเจาะแปลเป็นไทยนะครับผมไม่ได้เซตเป็นภาษาอังกฤษผมไม่รู้ว่ามันยังไง ปลดล็อกแล้วครับก็ตามที่เขาอัปเดตนะครับก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ เนี่ย ต่อไป พาไปดูโลก5นะครับ ซึ่งผมเล่นผ่านไปแล้วนะครับเล่นคนเดียวอัปเดตก็ลองแบบ เขาไปเล่นแป๊บหนึ่งแต่ก็มีน้องขอความช่วยเหลือก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแบบไม่ว่างจริง นี่มีคนดูแล้วนี่คนนี้คนฮีโร่เทพทูนะครับไปดูเขาได้ <laughs> คงไม่ว่าอะไร จะช่วยเขาที อ่ะมา โอ้ 7.7 พันล้านเลยเว้ยเฮ้ย เอาลองดูหน่อยครับนี่เดี๋ยวผมดูดาวก่อนโอ้ โยนทิ้งดีไหมเนี่ย อ่ะ ลองดูนะครับ จาก 53.58B นะครับ จะเป็นยังไง ไปเลย โอ้โห เป็นไอคอนใหม่แล้วไม่ใช่นี่ UI ใหม่ โอ้ อะไรนี่ แล้วแบบ emotion หรือการสุ่มด่านมันช้านะครับ เวลาผมมีตังค์เยอะๆนี่ โอ้30 นาทีครับ ไปกดเมื่อวาน เอ้ย โอ้ตกใจหมดนึกว่าได้ <laughs> เอ้ย โอ้ อันเก่า เฮ้ย ขอ regen หน่อย เฮ้ย หมดละ โอ้ อะไรวะ โดดลงไปได้ไหม ฆ่าตัวตายครับ โอ้ หมดโคตรเร็วเลย โอ้ยอย่างงี้ฟาร์มต้องอาทิตย์หนึ่งไหนโอ้ เฮ้ย damage มันโหดอยู่นะเนี่ยครับ ดู แต่แบบ โอ้โห ดู 7.7 นี่ครับ ถ้าใครแบบ จะมา ช่วยผมตีก็ได้นะครับ เมื่อกี้ช่วงที่ผมปล่อยไว้ก็มีทีมงานเก่านะครับ ชื่อตั้งแต่ยุคแรกๆที่ผมเล่นแบบ มาแบบตั้งแต่เลเวล1เลยก็มีคาซึมิ ตัวถ่วงปิง <laughs> เขาคงไม่รู้หรอกครับภาษาไทย แล้วก็เลมอนเกครับ เลมอนเกเนี่ยเขาก็ ว่างเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง ก็มาช่วย เหมือนมาช่วยอัตโนมัตินะครับ ผมก็ไม่ได้อยู่จอ ผมมาเห็นจออ้าวทีมงานเก่า ผ่านเฉย ผมก็ดูไกลๆเอ้า มันจะผ่านไหมวะ ปรากฏว่าผ่าน <laughs> ถ้าใครอยู่ในตี้เมื่อกี้ก็น่าจะรู้นะผ่านจริงครับ ผ่านแบบ250เลยครับ ทั้งที่ผมแบบ AI แล้วก็แบบ auto click ไว้ครับ มันก็ตีไปธรรมดาครับ บวก skill นั่นแหละ ปรากฏว่าผ่าน ถ้าตัวผมคนเดียวถ้ามาดูนะครับ ผมจะไม่ผ่านนะ ผมจะอยู่ประมาณ 240 นะครับ เพราะว่าดาบผมไม่ได้แรงนะครับเนี่ย ดาบบวก2เอง นี่8335นะ แล้วก็ status ก็จะประมาณนี้ครับ ยังไม่ได้โหดอะไรมากครับ ยังสู้คน มหาเทพทูไม่ได้ครับ <laughs> นี่แหละ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็สรุปคือครับ มีปลดล็อกดาบ เอ้ย ไม่ใช่ปลดล็อกนายจอนะครับ เข้าไปเล่นได้ครับ ใครเลเวลขนาดไหนก็ไปปลดล็อกได้ครับ ให้แบบสุดๆเลย ผมไม่รู้ว่าเขาปลดล็อกถึงระดับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ปลดล็อกโลก5เข้ามาสุ่มได้ครับ แต่ผมแนะนำสุ่มตัวนี้ครับ แต่สะสมให้มันเยอะกว่านี้หน่อย ผมมี50ผมเปิดแป๊บเดียวเหมือนเมื่อกี้ครับ นี่แหละครับ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้แก้บั๊กเบิร์กอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปเช็คนะครับ อ๋อ มันเป็นบั๊กตรงไหนอะ ตรงที่ ไอ้ ด่านที่มันเป็นเหมือนลาวา เหมือนคุกอะครับที่กรงเหล็กอะเป็นบั๊กด้วยเหรอ แล้วก็ได้รางวัลปลดล็อกรางวัล ดาบเอ้ยใครเดินมาไอ้เดินสไตล์แบบนี้คือ ปิงโอ้โห แสบตาจริงๆ ทรงผมเด็กแนวแนวไม่น่าเลียนแบบ แล้วก็เดินไปอย่างสุดเท่ เพื่อจะเอาแล้วคนนี้ออกมา <laughs> อันนี้ก็ อัพแต่ไวแล้วเนี่ยกลัวไม่ได้ EXP ตามจริงฮีโร่ท่านก็กวาดบอลเกือบตายหมดแล้วครับ ยังไงท่านก็ได้ นี่แหละ เดี๋ยวผมจะปล่อยไว้ตัวไว้แล้วครับก็จะประมาณนี้แหละครับการอัปเดต 1.7 เวอร์ชัน 1.72 นะครับ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวขอตัวไป ปะทะกับนายจอนครับเพื่อปลดล็อกเนี่ยทั้งเลือดทั้งโจมตีให้ครบหมดครับ จะได้อยู่ทน นานๆนะครับ ส่วนใครมีอะไรให้ช่วยก็ บอกได้นะครับถ้าผมว่างผมจะช่วยอยู่ แต่บางทีก็ไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้จะไม่ค่อยว่างแต่ก็แวบได้ครับ ถ้าว่างนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอ้อลืมไป ใครจะมาดูดได้นะครับ บางทีก็ผ่านอะจบได้เลยครับสำหรับโลก5เนี่ยเดี๋ยวมีคนนึงอ้อไม่ใช่อันนั้นคนละแมปชื่ออะไรนะ คอมไซอ้อไม่ใช่ อะไรซีโอ คนนั้นเห็นบอกอยู่โลกน้ำแข็งตามจริงมาโลก5กับเข้าทีมกับผมเมื่อกี้ ผ่านเลยนะไม่ยอมมา ไปอยู่ทำไมโลกสีน้ำแข็งเอามาผ่านโลก5ก่อนคือมันได้เพชรคุ้มกว่าครับ ก็นี่แหละครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ